โรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบนบุญเพ็ญอุทิศ เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันบริหารงานโดย นายไพศาลน้อยสุพรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวพิยภาใจซื่อสมบูรณ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยสิบเอ็ด คน จากการพัฒนาสถานศึกษาตามกรอบนโยบายของสถานศึกษา ทางโรงเรียนจึงมุ่งเน้นให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น ให้นักเรียนมีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง และได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามเกณฑ์มาตรฐานวิชาชีพ สามารถสื่อสารภาษาต่างประเทศได้อย่างน้อย สอง ภาษาขึ้นไป ครูและนักเรียนมีทักษะในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากการมุ่งมั่นมีวิสัยทัศน์และเป้าหมายที่ชัดเจน ส่งผลให้โรงเรียนและนักเรียนได้รับการยอมรับ และมีผลงานที่หลากหลายประกอบด้วย ได้รับรางวัลตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยในระดับประถมศึกษา ได้รับโล่เชิดชูเกียรติ ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสมาคมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย และโรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบน เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ